มี product อะไรเด็ดๆสำคัญสำคัญอยากจะแนะนำลูกค้าบ้างครับพี่
ครับ ก็
อืม
เด็ดๆจริงๆก็เด็ดทุกตัวนะในร้านผม
เดี๋ยวทุกตัวเลย
ตัวนะ
มา
<laughs> ก็
อ่าฮะ
จะเป็นชุดลำโพงแหละครับที่
ครับผม
มีให้ลองฟังนะครับก็
อ๋อ
พอดีตอนนี้อยู่ช่วงปรับปรุงนิดนึงเปลี่ยน system แล้วมี
ครับ
product ใหม่มาก็เลยกำลัง setting ใหม่อยู่นะครับแต่ว่าก็จะมีลำโพงรุ่นที่เป็นรุ่น
ครับผม
top อันนี้ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นนะรุ่นเริ่มต้นของรุ่น top เนี่ยอันนี้คือเป็น Utopia M เหมือนกัน
อันนี้คือราคาเหรอพี่หรือ
ครับ ใช่ครับคู่หนึ่ง99,500 ก็มีให้ลองฟังหลากหลาย
90,000
แล้วก็อยากจะลองฟังแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเข้ามาปรึกษากันแล้วก็เดี๋ยวลองให้ฟัง
ครับได้หมดเลย แล้วนู้นเป็น
ครับ อันนี้ทีเด็ดตัวใหม่
ที่เด็ดตัวใหม่
เอานี่ราคาผิดนะ
ครับไม่เป็นไร
ราคาผิด
<laughs> อันนี้เป็นลำโพง Focal รุ่นใหม่ที่ Made in France ในราคาย่อมเยา22,000กว่าบาท
20,000
22,000
นี่คือชุดหนึ่งคู่นี้ใช่ไหม
จากใช่ใช่ใช่ทำ
ฝรั่งเศสเลยใช่ไหมฮะ
Made in France เลยครับฝรั่งเศส
อ๋อ อ๋อ
เมื่อกี้ลองฟังมีตัวโน้นตัวนี้
เลย ครับ
ขึ้น
หู
มันกระหึ่มมากเลยอ่ะชอบมากเลย
ครับ
เกิด
อ่ะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ส่วนอันนี้ก็ถ้าอย่างที่บอกถ้าคนติดตามผลงานที่ร้านก็จะรู้ว่า
ใหม่นะเกิดใหม่
อันนี้ผมขายดีที่สุดในประเทศไทย
Signature
ใช่ขายดีที่สุดในประเทศไทยมาหลายปีมาก
นี่ไงมี รางวัลการันตีให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ นี่น่าจะ4-5 ปีจำไม่ได้ว่ากี่ปีละคือร้านผมขายเยอะที่สุด อันนี้
ตัวนี้
คือดอกตัวนี้ใช่ไหมฮะ
เบ
ใช่ครับใช่
ที่ชุดนี้เลย
รกค่อนข้างออกมาครบเลยอะ
ใช่เป็นลำโพงไม่ได้เป็นรุ่นแพง แต่ว่า
เสียงที่ให้มา
ใช่คุ้มค่าเป็นลำโพงคุ้มค่า25,900
คุ้มค่า
Made in France
ครับผม
ครับอันนี้เป็นอะไรดอกมัน
นะ เป็นใยธรรมชาติครับ เป็น flex cone อันเนี้ยตัว
ใยธรรมชาติ
cone เนี่ย ตัวเนี้ยคือทีเด็ดเขาให้เสียงเป็นธรรมชาติ
อืม
น้ำเสียง
ถือว่า
เคลียร์กลางโปร่งนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ประจำตัวของเขาเนี่ยก็คือเสียงร้องที
เบส อ๋อ
่ มี layer
มิติ
มีมิติมี layer ที่ชัดเจนกว่าลำโพงรุ่น
อืม
อ
อื่นๆครับ แล้วก็
ืม
คือไม่จำเป็นต้องมี power amp ก็ขับได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
อืม
เป็นลำโพงที่ขับง่ายเสียงดีรายละเอียดดี
ครับ
อ๋อไม่ต้องมี power amp แค่ front อย่างเดียวอยู่เลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือพี่เป็นตัวแทนเลยตัวนี้
ใช่ครับ
ตัวแทนในประเทศไทยเลย
ใช่ก็ขายทั่วประเทศแหละ
พอเข้า
มีทุกร้านแหละแต่ว่าเป็นตัวที่ผมขายดี
ไม่ทุกอย่าง
ขายดีที่สุด
มาก
มันบางอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการ set up วิธีการ
ๆใช่ครับ ใช่
ดีไซน์ด้วยเสียงมันจะที่ออกมาคุณภาพดี
เรียกว่าถ้าเป็นลำโพงรุ่นนี้เนี่ย จะ system แบบไหนทำแบบไหนเนี่ย อันนี้เราทำออกมาเสียงดี
เสียงดี
มั่นใจว่าดีกว่าปกติแน่นอน
ดีกว่า
ครับผม
รีด performance ของตัวลำโพงออกมาได้สูงสุด
ปกติ อืม อ่า
ครับ
ครับผม
ก็
ครับ
ถึงแม้จะใช้แค่
คือเขา
front ก็ตาม
ด้วย
มี
ใช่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 
ประสบการณ์
ประสบการณ์เนี่ยแหละ
ที่แบบยาวนานมา
แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นใหญ่อย่างยูโทเปียนี่ผมก็ขายดีอันดับต้นๆของประเทศเหมือนกันนะเนี่ยอย่างที่เห็น
ครับ อืม
ครับ
สลับกันไปสลับกันมากับร้านอื่นๆครับ
แล้วเนี่ยฝั่งนี้พี่
ฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดประหยัดย่อมเยา
อันนี้ประหยัด
คือประหยัดน้ำยาว
อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ปี 2022 เหมือนกันนะฮะเป็น Auditor รุ่นใหม่ก็
อืม อืม
ราคาแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าคุณภาพเทียบกับ gen ก่อน อันนี้คือ ใส clear smooth
ครับ
ครับผม
เป็น ลำโพงหลักไม่ถึงหมื่นแต่ได้ Focal ผมว่าณปัจจุบันมันด้วยการแข่งขันที่สูง
ก็โอเคนะ
ใช่ใช่ใช่
เราสามารถซื้อลำโพงรุ่นเล็กแต่ได้คุณภาพเสียงแบบ
ครับ รุ่นใหญ่
ยกยก
ระดับ
อ่า
ตัวบนๆได้เทคโนโลยีของตัวบนมาอัดอยู่ในตัวลำโพง
ครับ
ครับ
รุ่นถูกแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ถึงหมื่น
อืม
ไม่ถึงหมื่นครับ 8,500 8,500
โอ้โห
นี่นะ
ได้
พี่รักนี่ดีอย่างนะเวลาเขาพูดสินค้าเขาจะพูดราคาเลยนะ
เคลียร์
ครับ
เคลียร์เลย
ใช่เคลียร์เลย
เขาจะพูดราคาเลยนะไม่ต้องมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยว
ครับผม <laughs> ไม่ต้องมา inbox ครับ
ใช่ใช่ใช่
ถามผมถ้าจะเห็นหน้าเพจผมหรืออะไรผมตอบราคาหน้ากระทู้เลยครับ
เดี๋ยวเราเอาเพจแปะไว้ให้หมด
อ๋อ
คืออย่างนี้
ทุกอัน
ราคาเนี่ยผมว่า สินค้าเนี่ยราคาไม่ได้ต่างกันทีนี้อยู่ที่ว่าคุณจะเลือก ความ เรียกอะไร
การบริการ
งานติดตั้งแบบไหนที่คุณชอบแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมเลือกใช้แล้วเนี่ยนี่ผม
ครับ
การันตีได้
ศึกษาตัวผลิตภัณฑ์มาอย่างดีแล้วผมมั่นใจว่าติดที่ผมเสียงดีแน่นอน
อืม ครับ อ่าฮะ
แล้วก็เรื่องการหลังการขาย
มั่นใจ
อ่ะ
บริการหลังการ
อันนี้ผมก็คือผมไม่ได้ขายหลายยี่ห้อ
ขายแบรนด์เดียว
ผมขายแค่ไม่กี่แบรนด์ที่ผม
คิดว่า
ดูแล
คิดว่า
ดีแล้ว
control
มันดี
อะไรเงี้ยอ่า
ได้
อ๋อ
ผมติดที่ผมเนี่ยผมจะตอบลูกค้าว่าผมดูแลให้ตลอด
ครับ
ส่วนใหญ่จะรับประกัน1ปีอะไรเงี้ยแต่ของผมจะบอกว่า
ครับครับครับ
แต่ที่นี่ไม่ใช่
ผมดูแลให้ตลอดครับถ้ามันไม่ได้ถึงสภาพแบบเยินจนแบบดูแลกันไม่ได้ค่อยว่ากันก็ซื้อใหม่นะอันนั้น
มันบางทีมัน
ถ้าติดจากที่นี่ไป
ใช่ครับใช่
รับประกันตลอดชีพเลย
ใช่ครับใช่ใช่
ครับประมาณนั้น
คือมันบางทีก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน
ถ้าเป็นลูกค้าที่ติดตามผมนานๆแล้วก็จะรู้ว่าเอ้ยเรื่องนี้เป็นสิ่ง
ครับ ครับผม
เล็กๆน้อยๆเราเข้ามาที่นี่ได้เลย
สำคัญใช่ใช่ครับผมเรื่อง
อ่า
เคลียร์
after service มันสำคัญเพราะว่าอย่างเครื่องเสียงเองเนี่ยมันก็เหมือนรถยนต์แหละครับเหมือนเครื่องยนต์
อืม
จะติดแบบไหนก็แล้วแต่ถึงเวลามันต้องเข้ามา service ครับบาง
อืม
ครับมันมีอายุการใช้งาน
คนใช้ มันมีอะไรที่ต้อง service อยู่แล้วไม่ใช่จะติดครั้งเดียวแล้วจะ ตลอดไปใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็ควรจะต้อง maintenance มันเหมือนกันครับ
ควรจะดูแลเหมือนกับร่างกายของเราอะประมาณนั้น
ใช่ ใช่ครับใช่
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามา
ใช่
สรุป
ดูรางวัลการันตีดีกว่าพี่ไหนลองมาดูมาบอกนิดนึงพี่ว่ารางวัลการันตีนี่มีอะไรบ้างเนี่ย
ครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของรางวัลที่เป็น best seller ทั้งหมดเลยครับอันนี้จะเป็น best seller ทั้งหมด
Best Seller นี่คือ
ก็คือ
เซลล์ขายยอดเยี่ยม
ใช่ครับใช่อันนี้ก็หลายปีละ
คิดดูดิ
ใช่
คือชนะเลิศทั้งหมดเลยนะครับ
ขายดีแค่ไหนเนี่ย
แล้วก็พวก ISK อะไรก็มีนะแต่ผมไม่ได้เอามาโชว์แล้วเพราะว่ามันเก่าแล้วของผมไม่ได้
อ๋อ มันเก่าแล้วใช่ไหม
ไปนี่นานมากแล้ว
ครับ
แค่นี้ก็โอเคนะ
อ่าฮะ ครับ
พื้นที่นี้คือชนะเลิศทั้งหมดเลยเป็นดาวเป็น
ก็เดี๋ยว ก็มีที่หนึ่งบ้างที่สองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่นี่ก็ยอดขายสูงสุดของประเทศรวมก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ
เนี่ยอ่าฮะ
อ๋อ
ืม
นะ
มีหลายรุ่นครับอันนี้
นี่ก็คือรางวัลการันตีที่เขาขายดีอ่ะจริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
ย้ำหน่อยย้ำหน่อยว่า ถ้าจะมาติดต่อจะไงมีเบอร์โทรมีอะไรไหมครับ
ก็จริงๆ Love Sound Car Audio เลยครับ search ง่ายมากเจอได้ทุกช่องทางแน่นอนครับแล้วก็
เชิญไง เดี๋ยวไปแปะไว้
เลิกสาว
เดี๋ยวดูจาก channel ของพวกพี่ๆแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะตามมาดูในเพจผมก็เดี๋ยวพี่เขาแปะให้อยู่แล้วนะโอเค
YouTube ได้เดี๋ยวแปะไว้ให้หมดเลย
ก็จะมี system ที่ขายอยู่ช่วงนี้บ่อยๆแหละครับแล้วก็
ครับ ครับผมได้
สงสัยอะไรถามตรงมาหาผมเลยก็เดี๋ยวให้พี่เขาใส่
ได้
Line ID ให้อีกทีนึง
มีทั้ง Facebook ทั้งเพจแล้วก็ Line ID
มีหมดครับมีเพจ Facebook Line ID Line แอดมีหมดครับ
ครับผม
เปิดวันไหนบ้างครับ
จันทร์ถึงเสาร์ครับ9โมงถึง1ทุ่ม
ครับผม
ครับผม ครับ
ดีมากดีมาก
ก็สนใจยังไงก็โทรมาสอบถามได้
คือเข้ามาดูได้เลยไม่ต้องนัดหมายล่วงหน้าก็ได้เพราะว่าที่จอดรถเยอะ
ยินดีครับ มาได้เลยยินดีครับเจอผมทุกวันแน่นอน เจอผมทุกวันแน่นอนครับผม
อ่า
เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วนะ เดี๋ยวมีพิเศษนิดนึง เดี๋ยวจะให้พี่เขาโชว์โมเดลที่เขาสะสมให้ดู
อ่า
นะเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอเค
hard figure ป่ะ
Thing. If you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself
ขอเพิ่มเสียงหน่อยนะ
I don't wanna let myself down, myself down.
ขอเพิ่มเสียงหน่อยนะ ขอฟังเสียงหน่อยครับ
เอายังอัดอยู่อัดอ๋อ อัดไม่ฟังเสียงเลยเนี่ย มา มา พี่โหนครับมาเดี๋ยวเราพาเจ้าของมาละเดี๋ยวเราจะได้คุยรายละเอียดกันดีกว่า ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่รักสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่รักครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรา ให้พี่รักพาทัวร์หน่อยพอดีตั้งกี่เรามาเล่นกันไว้เยอะแล้ว
ครับ
มี